รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่ต่อสู้กันด้วยไหวพริบกับ Davinci เกมถอดรหัสครับ ซึ่งในวันนี้เรากำลังมาถึงช่วงที่ต้องลุ้นกันแล้วว่า คุณเกมจะถูกปิดจ็อบในรหัสภาพชุดต่อไปนี้หรือไม่ เราไปรับชมความสนุกกันต่อเลยครับ
3พยางค์ มือที่โพเดียมตาที่จอ จะมาอย่างรวดเร็วครับ3พยางค์ครับรหัสภาพจากลินจบินมาเลยครับ โอกาสสุดท้ายนะฮะ พี่โยกดแล้วนะฮะ ดีๆครับใจเย็นๆ ตอบว่า3พยางค์
วงนักสัตว์ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมดโอกาส เหลือ5 วิ ตรงๆเลยครับพี่โยครับและอธิบายไปด้วยเลยครับ
ปศุสัตว์ครับ
ปศุสัตว์เพราะว่า
รูปแรกเป็นปะยางครับรูปสองก็เป็นพี่สุบุญเลี้ยงครับ รูปสุดท้ายก็เป็นสัตว์
ปศุสัตว์ รวมของเดิมเป็น
11,000 ครับ
11,000 ครับและก็ปิดจ็อบ ให้เต้ยนะครับผมเป็นแชมป์สมัยที่2อย่างสมบูรณ์แบบกับเงินเก็บอีก 12,000 ขอเสียงปรบมือดังๆให้สาวสวยของเราด้วย แต่ก็ไม่ตัวเปล่า สวยๆมาเปล่า กลับไป1,000 โอเคแต่ที่แน่ๆสุขภาพสำคัญกว่าเราไม่มีวันให้คุณแพ้สุขภาพอย่างแน่นอนลินจูบินครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณค่ะ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 20,000
21,000
21,000 บวกตรงนี้เป็น 33,000 แล้ว 33,000 สมัยที่2เองนะครับผมล่วงหน้าไปเยอะเลยทีเดียว อู๊ด
ครับ
อู๊ดทำไร
คุณเต้ยนี่ผมไม่ยอมคุณแล้วนะ คุณทำกระเทยน้อยหอยสังผม เสื้อผ้าขาดกระจุยเลย แรนดอม เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นคนที่มีความภูมิฐานและแฝงไปด้วยไหวพริบที่เป็นอันตรายสำหรับ แชมป์อย่าง คุณเต้ยมาก พี่เสงครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นวิศวกรที่ปรึกษาองค์กรแห่งหนึ่งครับ
ส่วนพี่เสงครับ
ครับ
น้องก็น้องเถอะนะ
ครับ เต็มที่ฮะ
พอ
วันนี้มาเล่นเพื่อลูกด้วยฮะแต่ว่าตังเพื่อพ่อครับ
มาเพื่อลูกด้วย ตังเพื่อพ่อแต่มาเพราะลูกสั่งมา
ลูกสั่งมาลูกชอบดูทุกวันเลยฮะ
ผมหลายคนเป็นอย่างนี้ลูกสั่งเพราะฉะนั้นประจำที่เราเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่คนละหมื่นและตรงกลางมาเลยครับ รวมเป็น 4,000 สบายๆนะพี่เสงนะ
ครับโอเคครับ
รหัสภาพแรกจากลินจิมินครับ2พยางค์2พยางค์รู้แล้วกดเลยนะครับทีมสตีลและรอคิวถ้ามันไปถึงคุณรหัสภาพจากลินจิมินมาครับ มีคนกดแล้วนะครับเบอร์6 4 3 2 1ไม่น่าเชื่อผ่านไปได้อย่างไร ชื่ออะไรคะ
ไม่ค่ะ
น้องไม้ ถ้าตอบถูกได้ 2,000 ถ้าผิด กลับบ้าน3ภาพนี้ถอดรหัสแล้วคุณได้อะไรครับ
อยากสกค่ะ
ยักษ์ศก 2,000 ภาพแรกนะเป็นหยัก นะครับและสอสาราและ กอไก่หยักศกนะครับผม โดนสตีลไปแล้ว 4,000 ลงใหม่ครับคนละ 2,000 ตรงกลางครับ อ้าวเริ่มใหม่ไม่เป็นไร 4,000 ตรงกลางนะครับ กับรหัสภาพต่อไปแก้ตัวใหม่2พยางค์เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ภาพเดิมอย่างแน่นอนรหัสภาพจากนิจิมินมาครับ พี่เสงครับ
นายกครับ
นายก ถูกต้อง
ขอบคุณครับครับ
เป็นวิศวะ รุ่นใหญ่ที่ อัปเดตมาก <laughs> รู้จักน้องนายด้วยเอาสิความดังของน้องฉุดไม่อยู่จริงๆนะฮะน้องนายผสมกับกอไก่นะฮะกลายเป็นนายกทันทีนะฮะ10,000 ต่อ 6,000 ครับ แล้วเมื่อกี้คุณนัท คุณอะไรนะ
อาร์ตครับ
คุณอาร์ตก็กดเหมือนกัน
กดไม่ทันครับ
นานๆจะกดติดที แต่ไปไม่ถึง ยังไม่ steal หรือ steal ไปยัง
ยังครับพี่
ยังนะ รอก่อนได้ครับแชมป์ครับ 6,000 สู้เท่าไหร่ฮะ
2,000 ครับ
2,000 นะครับ 4,000 ตรงกลาง แล้วถ้าได้กลับไปจะเสมอกันที่ 8,000 2 พยางค์อีกครับ รหัสภาพต่อไปนี้จากลินจามินมาครับ
สงสัยการป้องกันแชมป์ในยกนี้ของคุณเต้ยนั้นจะไม่หมูซะแล้วล่ะครับแต่ก็ยังพอมีโอกาสจะพลิกกลับมาขึ้นนำได้อยู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาเอาใจช่วยแชมป์กันต่อพักสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน ก๊อกน้ำซันว่า สถานีบริการน้ำมันพีที
2 พยางค์อีกครับ รหัสภาพต่อไปนี้จากลินจามินมาครับ เบอร์ 12 คุณเบลกดแล้วนะครับ ได้ไหม เสียดายมากแต่คุณเบลคุณตอบว่า
สงครามค่ะ
2,000 กับของเดิมเป็น
เป็น5,000ค่ะ
5,000 แล้วนะครับสำหรับคุณเบล สงครามเพราะกำลังส่งน้ำพระกับย้อมสีครามอยู่ สงคราม คนละ 2,000 ตรงกลางนะครับทำให้คุณเต้ยเหลือ 2,000 สุดท้าย ถ้าได้กลับไปก็เสมอกันที่ 6,000 ได้เปรียบอยู่คือ
ครับ
พี่เสง
ครับ
นะครับถ้าได้ไปตอนนี้สวยเลย 10,000 เท่าทุน
ครับ
รหัสภาพนี้นะครับมี3พยางค์นะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าเรามาดูกันขอรหัสภาพจากลินจือมินเลยครับ
อ๋อ
ตอบว่า
โพไซดอนครับ
โพไซดอนถูกต้องครับผม
เดี๋ยวขอนี้ได้
ทำไมต้องหัวเราะแต่ถอดรหัสกับพี่สิ พี่ชุนก็กดเร็วมาก อ้าวยังไงครับคุณเต้
ภาพแรกเป็นภาพใบโพครับ
ครับ
แล้วก็ภาพที่2เป็นภาพต้นไทรแล้วก็ภาพที่3เป็นภาพของอดอนจมูกบาน
นะครับ โพไซ ดอน
พอดีคำนี้ผมไม่คุ้นนะฮะ
4,000 เสมอกันที่ 6,000 ครับ ไม่หลุดจริงๆไม่หลุดนะครับผมไม่ถึงทีมสตีล 12,000 นะฮะยังอยู่สวยงามแบ่งกันคนละครึ่ง พี่เสงครับ
ครับผม
ตาเราละเท่าไหร่พี่มันเสมอกันอยู่ที่ 6,000
เดี๋ยวเอาใจทีมสตีลหน่อยครับ 3,000 ครับ
3,000 ครับ ต้องบอกว่า
วิศวกรจงเจริญ
สองคนนี้พอเขาหันกลับมาอยู่กับที่หน้าจอแล้ว เขานิ่งคือสภาวะจิตเขาดีมากนะฮะความเตรียมพร้อมคือเขานิ่งแบบ คูลคามมาก เรามาดูกันนะครับเที่ยวนี้ เยอะขึ้นละ เงินเดิมพันตรงกลางคือ 6,000 กับรหัสภาพต่อไปนี้จากลินจิมินครับ เราขอ2พยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ
บิดพริ้วครับ
บิดพลิ้วใช่
ถูกต้อง ไหนถอดรหัสสิครับผมเร็วเหลือเกินใช้เวลาไปไม่ถึง1วิด้วย เร็วมาก
ภาพแรกเป็นการบิด
อ่าฮะ
ยางครับแล้วก็ภาพที่2ก็เป็นรูปพานก็เป็นพอพานแล้วก็คุณริวจิตสัมผัสแล้วก็โทก็เป็นไม้โทครับ
เฉยเลย 9,000 ต่อ 3,000 ครับ เมื่อกี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ เกือบไปแล้ว แต่ตอนนี้ สลับที่กันนะพี่เสง 3,000 เมื่อกี้เราสู้ไป 3,000 เขาล้วงไป ตอนนี้เราจะยังไงดีฮะ
เอา 2,000 ก่อนแล้วกันครับ
2,000 ก่อนเก็บ 1,000 ไว้หายใจนะฮะเป็น
ครับผม
4,000 ตรงกลาง ถ้าได้จะกลับมาเป็น 5,000 ต่อ 7,000 นะครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้เหนื่อยละ รหัสภาพต่อไปนะครับ4พยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ ตอบว่า
คริสต์ศักราชครับ
คริสต์
สองใช่
ศักราช ถูกต้องครับ 11,000 ต่อ 1,000
เยี่ยมเยี่ยม
เก่งมากอันนี้ช่วยอธิบายที่คุณไวอีกแล้วอ่ะ
เยี่ยมครับ
ก็ควายก็เป็นคอควายแล้วก็จุดแล้วก็ศาลาจุดเป็นคอสอจุดก็คือคริสต์ศักราช
คริสตศักราชนั่นเองนะฮะขึ้นมาเป็น 11,000 ต่อ 1,000
ต้องหมดแล้ว
พี่เสกครับ
ครับ
หมดหน้าตักนะ
ครับ
สถานเดียวมา
จะมายืมพี่อุ๊ดสัก 4,000 ได้ไหมครับเนี่ย
2,000 ฮะ
จะยืมพี่อุ๊ดสัก 4,000 ได้ไหมครับเดี๋ยวไปคืนที่
เยอะพี่วุฒิ 4,000 ได้ไหม
ชาบูสาขา 5
เฮ้ยเอาเลย 4,000 4กันก็ได้
2,000 ตรงกลางครับมาคนละพันนะฮะหมดหน้าตักพี่เสงครับ
อันนี้ครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่มันก็ยังเปลี่ยนชีวิตได้แน่ๆนะครับแต่วันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะทาน ไหวพริบของแชมป์ของเราได้หรือเปล่า รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ2พยางค์ รหัสภาพจากลินจบินมาครับ
รหัสภาพชุดต่อไปนี้แชมป์ของเรายังคง top form เร่งความเทพกวาดทีเดียวรวดเพื่อปิดบัญชีและรับเงินสะสมเพิ่มไปอีกสมัยหรือไม่นั้นเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาชมกันต่อห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ HACP ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย P10 และ P10 Plus
2พยางค์ รหัสภาพจากลินจบินมาครับ แชมป์ครับ
ชีกอครับ
ปิดจ็อบครับ โอ้ยโอ้ แพ้กันที่ช่วงจริงๆ ภาพแรกแม่ชีสันสนีภาพที่2นะครับกอไผ่สวยงามปิดจ็อบให้เต้ยเก็บไปอีก 12,000 รวมของเดิมเป็น
45,000 บาทครับ
โอ้โห
45,000 บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เสงของเราด้วยนี่ก็เก็บไปไม่เบาเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ผมว่ารุ่นนี้มาเล่นกันแบบนี้ไม่มีการเสียใจไม่มีการเขาเรียกว่าเสียศักดิ์ศรีละ 9,000 บาทสบายๆพี่เดี๋ยวกลับมาใหม่
ครับ ครับผม
นะครับนี่แหละทำงานเก่งเรียนเก่งมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
นะกลับไปเป็นที่ปรึกษาต่อที่ปรึกษาก็สบายนะไม่ได้เหนื่อยมากนะมันเลยจุดตรงนั้นไปแล้ว
ครับใช่ใช่ใช่ครับเหนื่อยมากครับ ครับผม
นะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพทำงานหนักนะครับคิดเยอะด้วยเดนจามินครับห้ามแพ้แน่นอนเรื่องสุขภาพ
ครับ ขอบคุณครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
เชิญครับ สมัยที่ 3ปิดจ็อบสมัยที่ 3ด้วยเงิน 45,000 เอาสิ ขึ้นสมัย 4 ละ ยังไงเรา
ไม่ได้ไม่ได้แล้วผมปล่อยให้คุณไม่ได้เลย แต่ว่าผมก็ชื่นชมคุณนะว่าคุณไวและมีไหวพริบและปฏิภาณที่สุดยอดจริงๆเลย
เมื่อกี้เขาบอกพานไม่เอา
ปฏิภาณไม่เอาคุณนี่มีปฏิกูลที่สุดยอด เครื่องคุณกำลังติดใช่ไหมคนอื่นเขาติดเหมือนกันพี่วิทย์
ครับ
พี่สนใจจะลงไปแข่งรุ่น เฮฟวี่เวทกับเขาไหม
เออสนใจครับผมพร้อมครับ
พร้อมแล้วพี่
ครับผม
ถ้าแรนดอมเจอพี่แล้วพี่วิ่งลงไปเลยนะ
พร้อมครับ
ล้มแล้วก็ไม่ต้องลุกขาต่อ
เบาๆก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวก็ล้มหกล้มไปเดี๋ยวเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
โอเคปลอดภัยไว้ก่อนแรนดอม
พี่โยครับ นี่ไม่รู้ว่ามันเป็นการทดสอบหรือว่าอะไรแต่ว่าเป้งๆมาทั้งนั้น โยครับสวัสดีอีกรอบ
ครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรีเล่น
ครับ เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง
อะไรอยู่ครับ เล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงและเป็นอีกคนหนึ่งที่ถอดรหัสโคตระเก่ง นะครับ เก็บมาเท่าไหร่แล้วครับ
11,000ครับ
11,000 บาทพร้อมไหม
เต็มที่ครับพร้อมครับ
งานหนักอีกแล้วไหม
หนักครับ
หนักรู้ตัวนะ
โอ้โห
หนักมากครับ
อย่างที่เขาบอกหนักจริงๆเริ่มครับเชิญครับ ใส่ไปคนละหมื่น และตามธรรมเนียมครับตรงกลางมา 4,000 สองพยางค์ครับ รหัสภาพจากลินจิบินมาเลยครับ กดแล้วนะครับเบอร์ 9 10 วินาทีครับ เบอร์9ครับคุณอะไรครับ
แผ่นฟิล์มค่ะ
คุณแผ่นฟิล์ม steal ไปเท่าไหร่แล้วนะ
0 บาท
0 บาท คุณแผ่นฟิล์มคุณตอบว่า
ทำนายค่ะ
ทำนาย 2,000 ครับ ชุดทหารลายพรางนี่มันหลอกนะ ทอทหารเหมือนกันแต่จริงแล้วเขาทำนายอยู่นะฮะผสมยอยักษ์เข้าไปกลายเป็น ทำนายทันที เหลือ 8,000 ครับคนละ 2,000 อีกครั้งเป็น 4,000 ตรงกลาง ขอรหัสภาพที่มี2พยางค์อีกหนึ่งครั้งเถอะ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ คุณชุนกดแล้วนะครับพี่ชุนกดไว้เรียบร้อย2พยางค์5 วินาที มาแชมป์ตอบว่า
เหนี่ยวรั้งครับ
ไม่ใช่ครับ นิดเดียวเอง ไม่ทันพี่โยมไม่ทัน พี่ชุนกดไปแล้ว ช่วงแบบ2 วิแรกเลยอะ ทำไมหน้าถึงไม่นั่นไม่มั่นใจขนาดนั้น
จะคิดว่าจะตอบคิดว่าจะตอบเหมือนกันครับ
สองทนาย คิดว่าจะตอบเหนียวรั้ง
เหนี่ยวนำเหรอ
2 พยางค์ แต่ตอนนี้พอมันไม่ใช่แล้วคุณต้องตอบแล้วครับตอนนี้ เนี่ย โอ้วันนี้มันวันปราบเซียนจริงๆเป็นวันปราบเซียนจริงๆมีใครคิดว่ามีคำตอบอื่นที่ใช่ยกมือครับเบอร์3คุณเลยครับ
เก่งครับ
คุณเก่งคุณตอบว่า
หนึ่งเดียวครับ
เดียวดึงหนึ่ง เดียวเสียดายมากๆพี่ชุนครับขอเสียงปรบมือให้พี่ชุนครับ การชักเขย่อมันไม่ได้เป็นการรั้งนะฮะอันนี้ต้องอธิบายมันคือเป็นการดึงสู้อย่างเดียวเลยมันมีการผ่อนกับการดึงเท่านั้นเอง นะครับ ต้องลงแล้วครับอีก 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง ขออีกทีนะ2พยางค์ ขออีกครั้ง รหัสภาพ2พยางค์จากลินจามินครับมา
ไม่รู้ว่าคู่นี้จะสู้กันยาว หรือว่าจะจูงมือกันกลับบ้านทั้งคู่กันแน่ แต่ที่แน่ๆครับคงต้องกลับมาติดตามชมผลของคู่นี้ ในวันพรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วเหรอครับ และคุณผู้ชมจะต้องเตรียมตัวลุ้นและฝึกการถอดรหัสไว้ให้ดีๆนะครับ ต้องบอกว่าในเร็ววันนี้ คุณผู้ชมที่นั่งถอดรหัสอยู่ที่บ้าน จะสามารถสตีลเงินรางวัลของเราได้ด้วย ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ